สวัสดีครับอาจารย์
โย
ยังไงครับทำไมอาจารย์ต้องโย่ด้วยครับ
ไม่ได้ผมต้อง เข้มข้นจริงจังครับ
ครับผม
เพราะผมเชียร์เข้มครับอาจารย์
ครับผมมีคำถามครับอาจารย์
ครับ
เข้มมุกดามีโอกาสที่จะกลับมาเป็นคู่จิ้นกันได้อีกหรือไม่อย่างไรครับอาจารย์
ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ ครับสวัสดี อย่างนี้ครับอาจารย์
ยังไงครับอาจารย์
ผมโดนแฟนคลับ ประนามหยามเหยียด
แฟนคลับประนามหยามเหยียด
ต่างๆนานา คือแฟนคลับเนี่ยนะแต่ต้องเข้าใจกันนะผมไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่เขาจะไม่ชอบ มาแตะเข้มฐิสาหรืออะไรไม่ได้เลย
ทำไมครับทำไมครับ
คือเขาต้อง อธิบายไม่ถูกเป็นอารมณ์มั้ง ยุคโซเชียลคนเน้นอารมณ์เยอะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
สัปดาห์นี้ไอการอัดรอบนี้ผมก็จะไม่มีเข้มฐิสานะครับถึงแม้จะมีพูดถึงตรงนี้แต่ก็คือพูดแค่ตรงนี้ว่าเขาไม่พอใจกันแต่ไม่เป็นไรผมก็เข้าใจ
อ่าครับผม อ่า
นะ
ครับครับ
ทีนี้ก็มาเข้าเรื่องเข้มมุกดามีโอกาสกลับมาเป็นคู่จิ้นอันดับหนึ่งอีกครั้งหรือไม่อย่างไร
ครับอาจารย์
ต้องแยกเป็นสองประเด็นถ้าเป็นคู่จิ้น
ครับ
ในละครนะผมว่าเป็นไปได้อยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะและน่าจะเป็นด้วยผมให้ 70% เลย
ครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นคู่จิ้นความรักนะ
ครับ
หมายถึงว่าเป็นแฟนจริงๆเนี่ย
ครับ
ถ้าผมให้น้อยไปมันจะนั่นหรือเปล่าวะ
ครับ
งี้ผมแก้ดีกว่าแต่เดิมที่ผมเตรียมตะคริปผมให้20นะ
ครับ
ตอนนี้ผมต้องให้เป็น30คือต้องแยกเป็น2ประเด็นนะ แฟนคลับตอนนี้ดูโอกาสเป็นไปได้ต่ำนะแต่ว่าแฟนคลับเขาไม่ยอมพอใจแล้วผมบอกว่า
ครับ ครับ
แต่ว่าเขาก็บอกยังรักกันดีอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ มีสิทธิ์จะเชื่อแต่ว่าในมุมผมคิดว่ายังไม่ได้
ครับผม
นะแต่ว่าอนาคตนะเป็นไปได้
ครับ ครับ
ผมให้ตอนนี้ 30% ก่อน นะ
30%
แต่เดี๋ยวแฟนคลับก็จะงงเดี๋ยวทำไมอาจารย์70 30อะไรแบบนี้อันนี้คือเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ต้องเข้าใจปะคือต
When the fact change I change my mind
อนนั้นสถานการณ์นะเหมือนจะได้
ครับ
แต่ตอนหลังมันดูเหมือนจะไม่ได้ คือคุณต้องเอาความจริงมาคุยกันก่อน โอเคอาจจะไม่มีใครรู้ความจริง
ครับ
แต่เอาสิ่งที่มันเห็นชัดๆมาคุยกันก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับ ได้ครับ ครับ
คือผมมองว่าเข้มกับมุกดายังมีโอกาสนะถึงแม้ตอนนี้จะซาซาไป
อืม ครับ
นะเพราะว่ามุกดาออกมาดับเทียน นะ
ทำไมถึงใช้คำว่ามุกดาบมาดับเทียนครับอาจารย์
เอาก็เขาให้สัมภาษณ์ไงนั่นแหละแต่เอาเป็นว่า
อืม
อย่างนี้นะครับ ถ้าเข้มยังอดทนทำดีต่อมุกดาไปอย่างสม่ำเสมอโดยไม่เร่งร้อนเนี่ย
ครับ
นะจำได้ป่ะมุกดาบอกเข้มรีบหรอ
เข้มรีบเหรอ
คือผมมองว่ามุกดายังไม่ตัดโอกาสจากเข้มนะถึงแม้ว่าตอนนี้มันคือบางทีใจผู้หญิงนะอาจารย์บอล
ครับ ครับยังไงครับ
ยากจะอยากรู้ไง
อืม
คือ บางทีปฏิเสธแต่สักวันหนึ่งก็อาจจะมาเป็นแฟนได้โดยเฉพาะเข้มก็คุณสมบัติไม่ด้อยนะ
ครับ
คือบางคนก็ไปว่าเข้มอย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งผมจะไม่พูด คือผมชื่นชมเข้มอยู่แล้วไงแล้วผมก็จะไม่เอาที่เขาว่ามาพูด เรื่องที่เขาว่าเข้มต่างๆนานานะ นั่นแหละ เอางี้งั้นผมไม่ได้ว่าแต่ว่าแฟนคลับบางคนบอกเข้มไปเรียนให้จบก่อนไหมซึ่งอันเนี้ยไม่ถูกต้องคือคุณไปยึดติดกับเรื่องการเรียนไงคือเข้มเขาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วคือถามว่าเรียนสำคัญไหมสำคัญแต่มันทำขนานกันไปได้คุณอย่าไปคิดว่าอะไรแบบนี้คือเอาสรุปเลยก็คือผมเชียร์เข้มนะแล้วก็เดี๋ยวเจอคุณวิสรุตว่านะคือไอ้พวกที่มาด่าเข้มเนี่ยคุณวิสรุตจัดเต็มให้หมดเลยผมว่าขอบคุณคุณวิสรุตมาก
โอ้โห ครับ ครับ
นะทีนี้มาถึง
อันนี้ผมเสริมนิดนึงนะฮะคือเวลาจัดเต็มเนี่ยจัดเต็มได้แต่ต้องใช้คำสุภาพ
ครับ อ๋อเขาสุภาพอยู่แล้ว
เพราะว่าคนที่ไม่สุภาพโดนอาจารย์บิ๊กบล็อกไปแล้วนะครับ
โอเค คืออย่างนี้คือส่วนใหญ่แฟนคลับเรา 70-80% สุภาพแล้วคุณวิษณุเนี่ยเขาสุภาพแต่เขามาจัดเต็มกับไอ้พวกที่ไม่ใช่ไอ้พวกเดียวตบปากคือผู้คนที่แบบหลายๆอย่างไปว่าเข้มเอาสรุปนะตรงเนี้ยอันนี้ยอมไปไกลนะคือผมมองว่า เข้มมีคุณสมบัติเพียบพร้อม แต่การจะคลิกกันไม่คลิกกันเนี่ยมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเข้าใจไหม
ครับ
คือสมมุ
เป็นเคมีของแต่ละคน
ตินะครับมุกดาไม่ได้ชอบเข้มก็ไม่ได้หมายความว่าเข้มด้อยค่าไม่ได้ด้อยเลยฐิสาไม่ชอบสมมติก็ไม่ได้ด้อยคือต้องแยกนะว่ามันเหมือนกับของอะ ต่อให้เรามีเงิน อย่างบางคนน่ะชอบกินไส้กรอกราคาถูกก็มี
ครับ
ใช่ไหมคือมันไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินนะเขาชอบแบบนั้นนะ คือแต่ไม่ได้หมายความว่ามุกดาไปชอบคนอื่นแล้วคนนั้นจะด้อยกว่าหรือไม่ด้อยกว่าเข้มนะไอ้มนุษย์ชอบไปเปรียบเทียบไง
เออ
คือผมว่ามันไม่เกี่ยวคุณไม่ต้องไปเปรียบด้วยว่าใครด้อยกว่าใครไม่ด้อยกว่าใครจบ คือเอาเป็นว่าเข้มมีคุณความเหมาะสมดังนั้นนี่มีโอกาสที่มุกดาจะมาชอบ
ครับผม
แต่ตอนนี้ที่มันยังเป็นไปไม่ได้มันอาจจะเพราะหลายๆสาเหตุ
ครับ
บางคนก็มาแก้ว่าเป็นเพราะยังเด็กกันอยู่อะไรเงี้ยก็ส่วนหนึ่งแต่ก็อาจจะไม่ใช่
ครับ
แต่ผมเชื่อนะครับฟังนะครับ เดี๋ยวไม่งั้นจะโดนดราม่าเลยต้องบอกให้คุณฟังชัดๆช้าๆมีโอกาส 30% หากว่าเข้มยังทำดีต่อมุกดาสม่ำเสมอ
อืม
นะครับ เอาผมให้สัก แหม10 ปีก็เยอะไปเอาสัก5 ปี แต่ประเด็นคือ
ผมว่า5 ปีก็นานไปป่ะ
ไม่เป็นไรแต่
ผมขอ3 ปีอาจารย์ว่ามีโอกาสไหม
ได้3 ปีแต่ประเด็นคือเข้มก็ต้องจริงแบบว่าอย่าไปจีบคนอื่นเลยนะถ้าจีบคนอื่นเนี่ย
อ่า คือโฟกัสไปที่มุกดาเลยแหละ
ใช่ ใช่
ทำให้เขาเห็นความดีเลยแหละถ้าจะเอานะ
ใช่ คือผู้หญิงอ่ะเอ้ยอย่าไปพูดอย่างนี้เดี๋ยวก็โทษแล้ว
หมายถึงว่า ถ้าจะเอาเขามาเป็นแฟน
ไม่ใช่ไง
อาจารย์
ไม่ใช่ออกไปคิดในถึงทางเรื่องหมายถึงถ้าจะเอาหมายถึงว่าคุณไปพูดอย่างนี้หมายถึงว่าเข้มจะไม่เอามุกดาเป็นแฟนอย่างนี้ไม่ได้ไงคุณไปพูดอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวแฟนคลับ
เอา ต้องใช้คำไหนครับต้องใช้คำไหนครับ
ก็หมายถึงว่าก็ไม่ต้องไปพูดไงนั่นแหละคุณหยุดหยุดเดี๋ยวผมโดนนะ เอาอย่างนี้นะครับ คือ โลกยุคใหม่เนี่ยนะเอางี้สรุปเลยนะผมเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างโฉดนิดนึงโฉดในความหมายว่าผมไม่รอผู้หญิงนานขนาดนั้นไง เข้าใจไหมแล้วโลกยุคใหม่ผู้ชายบางคนก็ไม่รอไง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเข้มจะไม่รอเข้มก็ไม่ผิด
ครับ
แต่ถ้าเข้มจะรอ นะให้โอกาส3 ปีทำดีต่อมุกดาต่อเนื่องแน่นอนผู้หญิงเวลาที่เขาแบบ กลัวหรือไม่มั่นใจหรือไม่อยากให้ใครมาจีบเขาก็จะกันซีนนิดนึงไงแต่ข้อดีของเข้มคือสนิทกันอยู่แล้วไง ถ้าเข้มไม่ล่วงล้ำอะไรมากเกิน ตบปากถ้าเข้มไม่แบบอะไรเยอะเกินนะแต่ว่าทำดีเหมือนที่เคยทำอาจจะลดระดับลงมานิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวผู้หญิงอาจจะไอ้นั่นไงพะวง
ใช้คำนี้ได้ไหมฮะเป็นเพื่อนที่ดีและพร้อมเปลี่ยนจะเปลี่ยนสถานะได้ทุกเมื่อ
ใช่ คือผมชอบเข้มอย่างนึงนะทิ้งท้ายคลิปนะเดี๋ยวจะยาวไปคือเข้มเนี่ยเขาจะชอบพูดว่า ก็ดูแลกันไปเขาจะพูดงี้ตลอดนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะครับนะผมบอกไปตอนต้นคลิปแล้วก็บอกตอนนี้ด้วย คือผมชอบตรงนี้ของเข้มนะแล้วเขาดูอย่างนั้นจริงหรือมันเขาจะดูขี้เล่นอะไรก็แล้วแต่เขาจะชอบพูดว่าดูแลกันไป แล้วผมคิดว่าเข้มไม่ได้พูดลอยๆเขาดูแลจริง แต่ประเด็นคือมุกดาจะเปิดโอกาสให้ดูแลแค่ไหนแต่ผมว่าแต่เดิมสมมติว่าเข้มดูแลเยอะใช่ไหมสัก 80% นะลดลงมาเหลือ 60-70% ก็ได้แต่ไม่ได้ว่าลดเพราะไม่สม่ำเสมอนะต้องแยกแยะนะแต่เพราะว่าบางทีผู้หญิงเขามีอะไรนิดนึงเขาจะกันนิดนึงไงถ้าคุณไปเยอะก็ไม่ได้ไงผมว่า 60-70% กำลังดี
เขาใช้คำว่ามีระยะห่างอย่างเหมาะสม
โอเคอย่างเหมาะสมแต่มุงมิง
อ่าโอเค
นะครับ นะโอเคก็ขอ ให้ได้เป็นแฟนกันเร็วๆนะครับ3 ปีภายใน3 ปีสวัสดีครับ